ติดตั้งหลังคาผิดชีวิตเปลี่ยนคำนี้ไม่เกินจริงค่ะคุณผู้ชม ใครกำลังมีปัญหาหลังคารั่วห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ บ้านคุณผู้ชมเป็นไหมคะ เวลาฝนตกทีไรหลังคารั่วน้ำก็หยดลงฝ้า ฝ้าก็พังยับเยิน บางทีทะลุหลอดไฟจากเพดานลงมาเลย น้ำรั่วก็ว่าเครียดแล้วค่ะ กลัวไฟช็อตเข้าไปอีกนะเป็นปัญหาใหญ่แก้กันมาหลายรอบแล้วก็ไม่หายสักที
ครับ
ปัญหาลักษณะนี้ทาง SCG มีบริการรับซ่อมไหมคะ
SCG มีบริการรับซ่อมครับผมก็จะมีทั้งหมด4 solution ครับผม solution แรกก็จะเป็น แก้ไขหลังคาเฉพาะจุดครับผมเรียกว่า repair ครับผมซ่อมแนวตามแนวสันหลังคาตัดเข้สันแล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องบินแตกครับผมส่วน solution ที่ 2 ก็จะมีเรื่องการทำสีหลังคาครับผมเรียกว่า repaint ครับผมหลังคาเก่าหลังคาซีดครับอันนี้ก็เราก็รับครับ solution ที่ 3 ก็จะเป็นเขาเรียกว่า top up roof ครับผมไว้ซ่อมเฉพาะพวกทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมครับอย่างเดียวเลยครับส่วน solution ที่ 4 ก็จะเป็นเปลี่ยนหลังคาใหม่ทั้งผืนครับเรียกว่า re-roof ครับผม
ทำไมต้องเลือกซ่อมหลังคากับทีม SCG
เราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านงานหลังคาครับผมเราแก้ไขหรือมุงไม่ต่ำกว่า 200,000 หลังใครไม่จบเราจบให้ครับผม
ลูกค้าอยากได้หลังคาใหม่นะคะ ทาง SCG ก็มีบริการ
มีครับผมตั้งแต่โครงหลังคาแล้วก็มุง ก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับหลังคาเนี่ยคือ SCG ทำทั้งหมดเลยครับ
หรือใครอยากจะมาที่บูธค่ะคุณผู้ชม บูธอยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ
ใช่ครับ
งานมีจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนค่ะคุณผู้ชม ฝากไว้นิดนึงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ วันนี้ฝนแล้วก็ทีมงาน SCG ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ